สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ เช้านี้นะครับผมก็ได้มีลูกค้านะครับจาก อำเภอโชคชัยนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับผมได้โทรมาสั่งซื้อเครื่อง แมกนัม155 พัทนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นมือหมุนนะครับ ขายดีประจำร้านเลยนะครับสินค้าครับ มือหนึ่งแกะกล่องนะครับ มือหนึ่งใหม่แกะกล่อง ตอนนี้ช่างเรา กำลังจะทำการเติมน้ำมันเครื่องนะครับผม นี่ครับน้ำมันเครื่องก็3 ลิตรนะครับ สินค้าก็จะมีมอก.รับรองผ่านมาตรฐาน นะครับนำเข้าสู่ประเทศไทยทุกเครื่องนะครับ เครื่องยนต์นี้ก็ผลิตที่ประเทศจีนนะครับผม ทางร้านรับประกันคุณภาพ1 ปีเต็มนะครับ ตัวน้ำมันเครื่องเราจะไม่ได้เติมใส่กรองอากาศด้านหลังให้นะครับ เดี๋ยวลูกค้าไปเติมเองอยู่ที่บ้านลูกค้านะครับเพราะว่าเวลาขนส่งหรือขนย้ายสินค้านะครับ น้ำมันเครื่องก็อาจจะ หกหรือไหลออกมาได้นะครับผม เดี๋ยวทางร้านจะเอาน้ำมันเครื่องใส่ไว้ในลังให้นะครับผม เครื่องยนต์ 15.5 แรงครับ ลูกค้าว่าจะเอาไปใส่รถอีแตนนะครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวเติมผงกันสนิมนะครับทีนี้ ผงกันสนิมเติมน้ำ เติมน้ำมันนะครับ เครื่องนี้ก็ ลองเครื่องไว้รอส่งพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าวันนี้ ทางไปรษณีย์เขาปิดนะครับเพราะว่าวันนี้วัน มาฆบูชานะครับผม เป็นวันหยุดนะครับไปรษณีย์เขาปิด เราก็เลยลองเครื่องไว้รอนะครับพรุ่งนี้ก็เตรียมจัดส่งได้เลยครับ ตัวเครื่องยนต์นี้ก็จะแถม มูเล่หน้าสีมาให้ด้วยนะครับมูเล่หน้าสีครับ แต่น้ำมันเครื่องนี้ทางร้านจะแถมให้เองนะครับ น้ำมันเครื่อง เนี่ยเรียบร้อยจะเติมน้ำมันดีเซลนะครับ B7 ครับเรียบร้อยครับทีนี้เดี๋ยว มาลอง ฟังเสียงเครื่องกันนะครับ
ตามมาเลขอะไร
18
นะ
18
เข้ามาแปดแสน
18
ดี
โทษอะไรวะ โทษอะไรวะ โทษหาลูกค้าเมื่อกี้
โอ้แล้วก็ติด
ไม่ได้รับหรอ
ก็หลับแม่ แต่อำเภอเกษตรสมบูรณ์นะชัยภูมิไก่หมอ
จะเอา
จีพีเจ้าเราโทรหามันอย่างเงี้ยหาวิทยุ
นะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องกันนะครับแมกนัม155พัด
การเงิน
นครสวรรค์นะนครสวรรค์เป็นแรงนั่น
มาเนี่ย
มันเราหยิบมาแรงนั่นนะมันงัดมันเป็น
โกดัง
ท่าพ่อมันไป
ติดแล้วครับผม
กองตาย เก็บตะปูเก็บของ
โอเคครับไฟหน้าออกดีครับผม เสียงเครื่องก็นิ่มนะครับ ตาติดง่ายครับ เร่งเลยครับ เร่งเลย เอาพอแล้ววะ พอละ โอเคครับผม ก็ได้ลองเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็ เตรียมจัดส่งจัดแพ็คสินค้าเข้าลังนะครับ ก็พรุ่งนี้นะครับจะได้ส่งให้ลูกค้านะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ของไปรษณีย์ครับวันมาฆบูชานะครับ ก็ จัดส่งให้พรุ่งนี้นะครับ ผมทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางครับ อำเภอโชคชัยนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับผม ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถโทรสอบถามนะครับ หรือว่าสั่งจองได้ครับผมที่เบอร์โทรศัพท์
เป็น เอา
062-7545665 094-4699224 ครับผมก็ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยครับ ทางร้านจะทำคลิปดีๆมานำเสนอลูกค้าอยู่เรื่อยๆครับผม
โอ้ยกล้าเลือกกอกไม่แห้งเด้อแต่ละว่า แต่เราไปสอน
วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ